รู้สึกไม่ชิน ชินกับ
เอายังคะ เอาเลยค่ะแป๊บนึงนะคะ เอาเลยนะ พูดถึงงานวันนี้นิดนึงนะคะมาร่วมงานกัน ยังไงบ้าง
มาร่วมงาน
ก็
เราแนะนำตัวก่อนรอบนี้นะโอเค seven eight nine
Because of you I shine สวัสดีครับพวกเรา BUS
อ่ะน้องๆบาสนะคะมาร่วมงานวันนี้เป็นไงบ้างคะ
ครับก็ฮะก็รู้สึกยินดีมากๆครับ แล้วก็รู้สึกว่าเราเหมือนได้เป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนเรื่องนี้ด้วยครับก็เลยรู้สึกว่าดีใจแล้วก็ภูมิใจด้วย
แล้วเป็นแล้วคนอื่นล่ะคะ
ก็เหมือนกับพี่ฮาร์ดครับ ก็เรารู้สึกดีใจที่ได้มาแบบในงานสำคัญสำคัญแบบนี้ครับ
ค่ะ
ครับผมก็
เป็นปีแรกเลยหรือเปล่าคะ
ใช่
ใช่ครับปีแรก
ปีแรกของพวกเราครับใช่ครับ
บรรยากาศวันนี้มาเจอแบบแฟนๆมาเจอคนให้กำลังใจอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆวันนี้รู้สึกว่าแฟนๆมาเยอะกันมากครับ แล้วก็ผมเห็นข้างหน้ามีทั้งขบวนพาเหรดมีอะไรครึกครื้นไปหมดเลยก็ดีใจครับรู้สึกว่าเป็นบรรยากาศที่ดีสำหรับวันนี้ครับใช่
ใช่
ก็คิดถึงแฟนๆอ๋อ
พูดถึงชุดวันนี้นิดนึง
ไม่พูดถึงไม่ได้ฮะ
ค่ะเลือกกันเองไหมคะว่าอยากใครอยากเป็นอะไร
เลือกกันเอง
จริงๆพี่พี่พี่เขาเลือกให้ครับ
จริงๆพี่เขาจิ้มมาให้อะว่าแบบใครน่าจะเหมาะกับตัวไหนแล้วว่าพอใส่แล้วก็เออเราก็ดูเหมาะกับ
ใช่ ใช่
character ของเทเลทับบี้แบบที่เราใส่
ตัวนู้นชื่ออะไร
ตัวนู้น
ชื่อภู
อ๋อครับ
อ่ะแล้วคนนี้ล่ะคะ
อ๋อ
ทิปซี่
ดูเขินๆนะคะแบบเป็นการแนะนำตัวที่ดูเขินนิดหน่อย
เขินนะไม่เคยแนะนำตัว
นิดหน่อยนิดหน่อย
ค่ะก็เพื่อนๆมาเซเว่นปล่อยเพลงมาแล้วเพลงอะไรนะคะ
แค่น้องชายครับ
แค่น้องชาย
Brother
ชื่อ
Just Brother
ก็คือแค่ไหนแค่นั้น แค่น้องชาย
ตอบ
อาจจะเป็นเรื่องต่อกันหรือเปล่านะอะไรอย่างงี้ไม่รู้
อ่ะแล้วเราได้ฟังเพลงกันหรือยังคะ
ฟัง
ฟังแล้วครับ
อ๋อฟัง
spoil ให้ได้ไหมอ่ะ
spoil เหรอ
ชอบมากเลยครับเพลงนี้เป็นเพลงที่ดีมากเลยครับ
spoil ได้แค่ว่าแบบโคตรดีอะครับ
ใช่
พูดได้เลยไม่ทับทางกันครับ
อ่า
สามารถฟังทั้งสองเพลงไปพร้อมๆกันได้
ใช่ครับ
ใช่
ครับผม
แล้วตอนนี้เนี่ยแค่ไหนแค่นั้นเนี่ยกลับมาก่อนเนาะเกือบจะใกล้จะสี่ล้านวิวแล้วถูกไหมคะ
จริงเหรอครับ
ตอนนี้เหมือนจะ
เราเพิ่งฉลองสามล้าน
ใช่
สามล้าน
สามล้านไปถ้าจำไม่ผิด
ใกล้สี่แล้ว
โอ้ย
ถ้าแบบไปสี่ล้านวิวอย่างเงี้ยเราจะมีอะไรแบบ
พิเศษพิเศษไหมคะ
มาให้แฟนๆ
สี่ล้านวิวทำอะไรที่คิดตรงนี้เลย
เราคิดตรงนี้เลยไหม
อ่ะ
เดี๋ยวเรา
ยังไม่รู้ยังไม่ได้คิดไว้ครับ
ผมลากมาคิดกลับมาจากอเมริกาก่อนเลยอะ
ใช่
ใช่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่มาร์คช่วยคิดครับ รอพี่มาร์คกลับมา
ค่ะ แล้วก็จะมีรายการเนาะ
อ๋อ
spoil ให้นิดนึไปถ่ายกันมา
อ๋อ
อ่า
การท่องเที่ยวภาคใต้ใช่ไหมครับ
ใช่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 
ก็ก็จริงๆเมื่อวานพวกเราแอบแอบดูมาก่อน แอบดูแบบ แอบดูคลิปมานิดๆหน่อยๆแล้วรู้แล้วรู้สึกว่าแบบ
คิดถึงคิดถึงช่วงเวลานั้น
ใช่ครับ
รู้สึกว่าเออคือเรา มันเป็นครั้งแรกที่เราได้เห็นแบบเหมือนแบบเราไปถ่ายทำมันนานมากแล้วเหมือนแบบเราก็ไม่รู้เลยว่าเออที่เราถ่ายทำมันออกเป็นยังไงเลยเหมือนแบบเมื่อวานจริงๆก็เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันที่ได้เห็นว่าแบบเออชิ้นงานที่เราแบบตั้งใจทำลงไปมันออกมาเป็นยังไงจริงๆก็ผมคุยกับจินว่าแบบเออชอบมากรู้สึกว่ารู้สึกว่าเออมันมันแบบทำให้คิดถึงช่วงเวลานั้นมาก
ใช่ที่ผมดูมันก็เป็นบรรยากาศที่ดี แล้วก็รู้สึกว่าจะส่งความ positive ไปทุกคนได้ทุกคนดูก็น่าจะมีรอยยิ้มกันเยอะอยู่ครับผมว่าสนุกนะสนุก
ใช่
ใช่ครบรสครับครบรสในรายการมีทุกอย่างเลยครับสุขทุกข์เศร้าดีใจตลกหัวเราะ
ก็คือความเป็นครอบครัวมีหมดครับก็
Family Time ครับ
เพื่อนสองคนน้องอาราและน้องขุนพล spoil ว่าเป็นบาสบวกพี่ยง
เป็นอะไรนะ
เป็นเป็นเป็นน้องน้องบาสสิบสองคนบวกพี่ยง
บวกหลายคนเลยครับผมว่า
จริงๆมีอีกเยอะเลยครับพี่
เยอะ มาก
พี่พี่ๆมามากมายครับก็
ห้ามพลาดเลยใช่ไหมคะ
อะไรนะครับ
ห้ามพลาดทุกตอนเลยใช่ไหมคะ
ครับ
ห้ามพลาด
ห้ามพลาดอ๋อ
ห้ามพลาดสัก
แน่นอนครับ
วิเลยฮะ
ห้ามกด skip หรือกดคูณสองไว้แต่นิดเดียวเลยครับจริงๆหนึ่งวิที่คุณพลาดไปอาจจะมี
ใช่ครับ
งี้ไทยแลนด์ดูไม่ได้ละ
ไทยแลนด์นี่กดคูณสามมีคูณสามกดคูณสามแล้ว
กลับมามากลับมาโชว์เมื่อกี้อะค่ะ มีแบบโชว์พิเศษใช่ไหมคะน้องสาว
อ๋อ
ที่แบบในรายการอะไรเงี้ยมาโชว์ให้แฟน
อ๋อ
ใช่ครับก็
ๆใช่ไหมคะ
ก็มี สอง เพลงครับ ก็เพลงหนึ่งคือรถของเล่นที่ผมเคยโชว์ในรายการมาก่อน แล้วก็อีกเพลงหนึ่งก็คืออยู่บำรุงครับ ก็เรารู้สึกว่ามันก็เหมาะกับบรรยากาศแบบตอนเอาเป็นเพลงแบบสุดท้ายแบบ feel feel joy ๆครับ
ซึ่งจริงๆรถรถของเล่นก็เป็นเพลงที่ผมได้เขียนแรปใหม่ขึ้นมาด้วย
ใช่ครับ
ใช่ครับมาทำกับพี่จินครั้งนี้ก็ปกติผมไม่ค่อยได้แต่งแรปเพลงที่แบบเหมือนกับว่าแรปกับพี่จินสองคนอย่างเงี้ยไม่เคยทำมาก่อนเลยก็เลยเป็นครั้งแรกครับ
ก็จริงๆตอน battle จังก็ร้องก่อนได้ไหม ใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วก็ก็ตอนเจ็ดแปดเก้า Time Capsule ผมก็แบบเคยไปจอยของจังแล้วก็
ใช่ใช่
แต่งรอบนี้กลายเป็นว่าจังมาจอยของผม
จอยของพี่จินแทน
ใช่ครับ
จอยกันไปจอยกันมา
จอยกันไปจอยกันมาครับ
แรปเปอร์ดิโอคูเจ
เจเจฮะ
เจเจ
ชอบกันไหมต้องถามอย่างนี้ดีกว่า
ก็แสดงว่าในงานต่อๆไปอย่างเงี้ยอาจจะมีมันว่าอาจจะได้แบบฟังโชว์ของครูแล้วก็น้องฮาร์ท
ฮาร์ทเอ็กพุทธชัย
อันนี้ก็เป็นไปได้
นะไม่ใช่ร้องเพลง
แม่
Underground
อาจจะเป็นพุทธชัยกับ
กาว
พุทธชัยกับฮาร์ทเต้น on the ground
โอ้
ก็ไม่แน่ฮะ
ก็น่าสนใจนะฮะ
อ่าไม่มีอะไรคาดเดาได้ครับทุกคน
ผมอาจจะไปแรปก็ได้
ใช่
อ่า
ชิมุนาโน
เจอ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 
บางทีครั้งหน้าแบบเราจะใส่มาสคอตเทเลทับบี้มาก็ได้
เอาจริงวันนี้เทเลบี้ที่เดินมาอาจจะเป็นเราก็ได้นะครับวันนี้ไม่รู้เลยเอาจริงๆ
มีเหรอเนี่ย
อันนี้เดี๋ยว
มีวันนี้มีเดินมาผมเห็นอยู่อะไรนะ
ก็คือเราไง
อ๋อเราเรา
กลับไปดูพี่ปอน
อ่ะโอเคงั้นที่น้องๆฝากผลงานแล้วก็รอดู challenge น้องๆกับ BUS Seven
อ่า
อ๋อได้ครับ
ครับใช่
นั่นแหละ ยังไงก็ฝาก BUS Seven เด็กๆของพวกเราที่เหลือครับก็
เด็กๆตัวผมอีก
คือเอ็นดูสุดๆช่วงนี้คือแบบซ้อมกันหนักมาก แล้วก็จริงๆผมเขาอะถ่าย เอ็ม วี มาแล้ว แล้วผมก็แอบไปกอง เอ็ม วี มา แล้วก็ดูก็คือแบบ
ครับผม
พวกเขาเก่งกันมากจริงๆฮะก็แล้วก็ทุ่มเทสุดๆเลยครับแล้วก็
ทุ่มเทไหม ใช่
ผมก็อยากจะบอกว่าเขาตั้งใจทำก็ขอให้ทุกคน support เต็มที่นะครับ แล้วก็ support พวกเรา ห้า คนด้วยนะครับ เพราะว่าพวกเราก็ตั้งใจเหมือนกันครับแล้วก็
อือฮึ
support พวกเรา
support ทั้งสิบสองคน
BUS สิบสอง เพราะว่าเดี๋ยวก็มาแน่ครับ
เย
อ่า
้
The Return นะ The Return นะ
เอ้
ใช่ครับ
ยนานไหมเดี๋ยวเดี๋ยวขอโทรศัพท์ไปหาพี่ยงก่อนครับ
เมื่อไหร่นะ เมื่อไหร่นะ
เดดี้ครับเมื่อไหร่ดีครับ
คือจริงๆเรารู้แล้วแต่เราไม่บอก
แต่ได้ดีตอบไปฟังแค่น้องชายไปก่อนนะ
อ่า
อ๋อโปรโมทแค่น้องชายก่อนครับตอนนี้
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ